สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGTVXD นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น Map How to Train Your Dragon นะครับ ก็จะเป็น map ของ Official เลยเนาะ เพื่อที่จะเอามาโปรโมทหนังนะครับ อ่า แล้วคลิปนี้ผมจะพากเอาเนาะ เพราะว่า <laughs> คลิปลืมอัดเสียง เอ้ย ไม่ได้คลิปลืมเปิดไมค์นะ มันเป็นอะไรที่ทรมานอย่างมากเลยนะ อ่า อันนี้ก็ไปทีมเขี้ยวกุดก่อนเนาะนี่กด E อ่า นี่กดทันนะ อ่า หัวใจเริ่มขึ้นละ อันนี้ก็ เออ กดทันเนี่ย เดี๋ยวเดินเดิน เอ้า ออก อ่า เดินเข้าไปอีก จริงๆมันต้องเดินเข้าไปเนาะ แต่เดินห่างออกมาทำไมก็ไม่รู้ อ่า เดินเข้าไป อันนี้กดผิดนะครับ มันโกรธแล้วมันจะกินผมละ แล้วผมก็ยังเดินเข้าไปอีก น่น่น่เนี่ยมันจะกินละ อ่า แล้วก็เดินมาอีกนะ มัน มันก็จะกินอีกรอบนะครับ นี่พุ่งมาแล้ว ถอยออกมา อันนี้ก็ต้องเดินห่างๆหน่อยเนาะ แล้วเสียงผมมันแบบนี้เพราะว่าเป็นโควิดเนาะ เออ แต่ผมก็อยากทำคลิปอะ เออ เนาะ อ่า อันนี้เริ่ม เริ่มแบบว่าใจดีละ เออ แบบว่าเริ่มเดาทางถูกละ นี่กดถูกละ กดถูกละ เป็นไง เป็นไง โดน เออ อ่ะ เออ มันไหลจะทีมเสร็จ อันนี้ไง มันกินปลาของเราแล้ว เดี๋ยวให้จับ ลูบลูบเลย จับมือเราแล้วนะครับทุกคน อุ๊ยเขินเลย ลืมตา โอเค แล้วก็ติดปีกให้เลยนะครับทุกคน ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลย อ่า แล้วทีนี้ก็เทมเสร็จแล้วเนาะ ชื่อไนท์เฟอร์รี่ ผมก็ไม่เข้าใจนะมันต้องตั้งชื่ออย่างนี้ ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าทูธเลสไปเลยอ่ะ เห็นแล้วแล้วก็ขี่เลยเนาะทุกคน โอ้โห แล้วเสียงเกมคือแบบดังมาก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปปรับ เนี่ยแล้วก็เดินตามวงล้อไปเลย เอ้ยไม่ใช่เดินสิ บิน บินตามวงล้อไปเลยนะทุกคน นี่ อ่ะ Map โหลดละ นี่ ครับ <laughs> โอ้ย โอ้โห อืม พ่นไฟ ไฟสีม่วง โห แล้วอันนี้ ก็ ไปดูอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ อ่า แล้วอันนี้ก็เป็น ยู จี ซี เนาะ แต่ผมไม่ได้สนใจเลยละ เพราะว่า มันไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่นะสำหรับผม เนาะ เออ เนี่ยก็จะมีขวาน เนาะ มีโล่ มีผ้าคลุม แล้วก็ด้านล่างอีก เยอะเลย นะ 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 อันนี้เป็นหมวก ไวกิ้ง เนาะ แล้วก็เป็นทรงผม ใช่ปะ <laughs> อ๋อ หนวด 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 ข้างล่างก็อะไรก็ไม่รู้ มองไม่เห็น <laughs> โอเค แล้วก็ ไป ไปเกาะ อันนั้นเนาะ ไปหามังกรตัวใหม่ อ่า แล้วก็ ตามวงล้อไป โอเค ถึงเกาะแล้ว นี่ นี่ เราต้องปลดปล่อยมันออกจากกรงเนาะ ซึ่งเราก็ต้องไปทำลาย ป้อมปราการของมันก่อนนะทุกคน อ่า แล้วก็ บินหาป้อมก่อนเนาะ อ่า บินไปเรื่อยๆ มันอาจจะดูยากหน่อยเนาะ เพราะว่าปรับภาพแบบกากสุดเลย นี่เนี่ยเจอละ damage ช่วงแรกๆคือมันแรงมากเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเบาเนาะ นี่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  ง่ายๆแล้วซิกแซกไป อ่ะ มังกรล่วง ยีไว้ได้รัวๆเลย <laughs> มันแบบว่าโกงมาก แต่ว่าอันนี้คือยังไม่รู้ไงว่าต้องหิวยังไงอะ ก็เลยไม่ยอมหิวสักที ก็ยิงอยู่นั่นแหละ ก็ ล่วงลงไปเรื่อยๆ แล้วพอล่วงตกน้ำปุ๊บก็หาย <laughs> โอเค ไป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  น่ะ เออ อ๋อ ยัง ยังไม่ใช่ตอนนี้ ไปที่เราตกน้ำ มันจำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เหลืออีก เท่าไหร่ไม่รู้อะ ดูตรงนี้ภาพมันแตกอะ <laughs> โอ้โห ดูที่อัดเสียงภาพมันแตก มองไม่เห็นว่าเหลืออีกกี่อันเนาะ อ่า นี่ไง ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไงเนาะ แต่ว่าวิธีกินคือเราต้องอยู่นิ่งๆไง แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้อีก ก็บินไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ก็ไม่รู้สักทีว่าเมื่อไหร่มันจะกิน ก็ดื้ออะ ดื้อ เข้าใจไหม ดื้ออะ <laughs> ก็ จมน้ำอยู่นั่นแหละมังกรตายพอดีโอ้ย จะบ้า อ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นตอนที่หลังจากได้มังกรไปแล้วเนาะแต่ว่า ไม่รู้อัดไว้ตอนไหนอ่ะเออช่างมันเถอะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์เนาะ Red Dead ไอ้มังกรตัวใหญ่ๆอ่ะเออ มาในอีกสิบเก้าวันเนาะ คือ ตอนแรกก็กะจะทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวนั่นแหละแต่เพิ่งมาเห็นเนาะก็เดี๋ยวก็มี อี พี สองโอเค อันนี้ก็มาดูอะไรเล่นๆนะเออ มาทำไมก็ไม่รู้ แล้วก็ ตอนนี้ก็ มังกรเลเวล สามไหม โอเคแล้วก็เลเวล ของเราก็เลเวลสามคือเหมือนจะแยกกันเนาะระหว่างเลเวลมังกรกับเลเวลของเราอะ แล้ว ผมยังไม่รู้ไง เออก็เลยแบบ งงว่าทำไมมังกรตัวสุดท้ายถึงไม่ได้สักที มันไม่เจอตัวสุดท้ายหรอกแต่แบบ มันยังไม่อัปเดตมาเออเนาะ อืมอันนี้ก็ ดูไปยาว <laughs> เนี่ยคือ ปลดปล่อยมาแล้วมังกรอะ เออเดี๋ยวเราข้ามข้ามไปตอนที่แบบว่า มัน เวลเยอะๆเนาะแบบฟาร์มแบบโหดๆเลยอะ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ดูตอนนี้ก่อนคิด เป็นตอนที่แบบว่า แบบคอมกระตุกอะแล้วแบบมันทรมานมากแบบ คือ ตอนแรกผมคิดว่ามันบั๊กไงเลเวลอะ ผมก็เลยออกเข้าใหม่ แล้วก็ลืม ปรับ fast mode ซึ่งมันทำให้คอมของผมเนี่ยจะระเบิดเลย เดี๋ยวมันก็จะประมาณนี้ก็คือเล่นอะไรไม่ได้เลยแบบแหลกทุกอย่างแหลกแหลกไปหมดอะ ดูดิ แล้วก็แบบโดนยิงอย่างง่ายอะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยจะเห็นแบบตัวเรามันช้าไงแล้วมันก็เลยยิงโดนเนาะ เนี่ยโอ้โห เหมือนคอมค้างอะแต่ แค่แหลกอะเออ ให้ดูแค่นี้แหละมันทรมานเกิน เออแล้วนี้คือตอนที่แบบ เลเวลแบบมังกรโหดมากเลย แบบทุกอย่างตึงมากแล้วก็เลเวลห้าเรียบร้อยก็เลยจะไป เอามังกรตัวใหม่เลยนะ โอเคนี่ก็ทำการย้ายเกาะ มาเกาะสอง เพราะว่าตอนแรกไปฟาร์มเกาะสามซึ่งมัน เออต้องใช้เลเวลสิบแต่ว่า ฟาร์มง่ายนะแบบ ก็ไม่เชิง ง่ายหรอกแบบมัน เลือดเยอะ damage เยอะแต่ว่าไม่มีคนฟาร์มด้วยมันก็เลยแบบฟาร์มคนเดียวชิวๆเลย แบบต้องรู้ trick ด้วยว่าแบบ ต้องทำยังไง เอ่อพอแบบเราฟาร์มมาเยอะแล้วแล้วแล้วเรามาเกาะนี้มันดูง่ายไปเลยเออ เนี่ยแบบ แป๊บเดียวอะฆ่าได้แล้วอะ ชิวๆเลยอะทำอะไรยากๆมา เนาะ เนี่ยก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะ ก็มีเพื่อนช่วยอยู่บ้างนะแต่ไอตอนที่แบบยังไม่ได้ไปฟาร์มเกาะนู้นนะคือแบบคนอย่างเยอะอะเยอะเยอะมาก แบบฟาร์มไม่ได้เลย เออ อ่านี่ก็ ยิงไปเรื่อยๆเนาะ เออจะให้ดูบ้างนะเพราะคลิปเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกิน เพราะตอนนี้เพิ่งแค่เก้านาทีเอง จากคลิปหนึ่งชั่วโมงอะ <laughs> จากหนึ่งชั่วโมง เอ๊ะแต่ก็จะว่าไปก็เร็วเหมือนกันนะหนึ่งชั่วโมงได้ประมาณเนี้ย เออ แล้ว ผมกะจะเก็บสักเจ็ดหมื่นนะไปซื้อที่ขี่ใหม่อะซึ่งมันดีมากเลย จริงๆอันนี้ซื้อมาแล้วแหละทั้งสองอันเลยแต่ว่าใส่ไม่เป็น ใส่แต่แต่จริงๆตอนนี้ก็ใส่ไปแล้ว อืม อันนี้ก็ รีเลือดอ้าวตกเรียบร้อย <laughs> เออแต่มันจะเป็นประมาณนี้คือแบบมันต้องอยู่นิ่งๆก่อนถึงมันจะกินอ่ะแล้วพออยู่นิ่งๆใช่ปะมันก็โดนยิงง่ายอ่ะเออ เออแล้วก็รีบไปเลยนะเพราะงั้นเดี๋ยวไม่ทัน บินไปเลยบินไปเลย ไป ยาวๆนะทุกคน บินไปยาวๆเออเดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันนานเกิน อ่ะโอเคอันนี้ก็เหลือสุดท้ายแล้ว หาหาหาตอนนี้หาอยู่อ่ะเรียบร้อย ได้แล้ว นี่ปลดปล่อยมังกร ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เหมือนกับไอตัวที่ ผมปลดปล่อยตอนแรกอะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันอยู่ฉากไหนอะ ตอนตัดแล้วน่าจะตัดแบบ ยาวเกินอะจะไม่ได้ดูอะเออนี่ได้แล้วแล้วดูในรูปดิมันมันเป็นทีโพสอะ <laughs> มังกรทีโพส อ่าโอเคแล้วเดี๋ยวก็กลับไป ที่เกาะล็อบบี้เนาะเพื่อที่จะมาดูมังกรว่า เป็นยังไง นี่ก็ดิ่งลงมาในน้ำเลย น่านี่เรามาดูตัวนี้ก่อน นี่เป็นไงโมเดลสวยนะทุกคนคือในเรื่องอะในเอ่อการ์ตูนหัวมันจะดูกลมๆนะแต่พอเป็นในหนังอะมันดูแบบ เมลอิงอะเออคมชัดแบบ ไขมันไม่มี ร่างกายดูเรียวไปหมดเลยอะ แล้วแบบ สวยเหมือนไก่เลย <laughs> มันเหมือนไก่อะไม่รู้ทำไมอะ อ่านี่คือ ดู status อยู่นะเพราะว่ากำลังสงสัยว่ามันยังไงเนาะ แล้วก็ดูไปงั้นแหละ เออ เออ เร็วๆสิ เร็ว สงสัยอะไร เออ แล้วก็บินนะ มันให้ feel เหมือนอันนั้นอะ Dragon Adventure อะที่แบบไอตัวนกอะไอที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ raptor ไอ raptor อะเกาะสองอะเออ มันจะประมาณนั้นเลย แล้วแบบ คนสร้างแบบดีจัดเลยแบบดูดิ ทั้งโมเดลทั้งแอนิเมชันคือแบบเขาทำดีมากอะน่าจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมั้งนะ อ่า และนี่ก็ตัวอ้วนนะ น่ารัก <laughs> เนี่ยดูปีกดิ ปีกพัดแบบพัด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 เลยอะโคตรเร็วอะ <laughs> แล้วตัวโคตรอ้วนเลย เนี่ยเวลากิน กินไงเนาะ แล้วคือแบบเหมือนดิจิมอนอะต้องต้องแบบว่าดูแลตลอดเวลา เออ ใช่ปะหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ อืม แล้วนี่ก็กลับเป็นเขี้ยวกุดเหมือนเดิมนะเพราะใช้ตัวนี้หลัก ปั้นเนี่ย ตัวปั้น เออ แล้วก็บินไปสูงๆเลยเนาะ อ่า คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ รอดู อี พี สองเลยเลยทุกคน อาจจะมีเลดเดทมันก็ได้ เนาะ บาย